สวัสดีครับ ในวันนี้ เราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องของ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2542 ซึ่งเป็นกฎหมายสำคัญที่วางรากฐานการบริหารงานบุคคลในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของประเทศไทย กฎหมายฉบับนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาบุคลากร และการดำเนินงานของหน่วยงานท้องถิ่น เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นทั่วประเทศ เรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เนื้อหาทั้งหมดนี้ทางผู้จัดทำสรุปโดยย่อให้กระชับสำหรับผู้ที่มีเวลาเตรียมตัวน้อย หากต้องการเสริมเนื้อหาให้ละเอียดมากขึ้นแนะนำให้อ่าน พระราชบัญญัติฉบับเต็มควบคู่ไปด้วยนะคะ
ประเด็นสำคัญของพระราชบัญญัติ วัตถุประสงค์และที่มา พระราชบัญญัติฉบับนี้ตราขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ที่กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีความเป็นอิสระในการบริหารงานบุคคล เพื่อตอบสนองความต้องการและความเหมาะสมของท้องถิ่นนั้นๆ นอกจากนี้ ยังมุ่งเน้นการกำหนดมาตรฐานการบริหารงานบุคคลของพนักงานส่วนท้องถิ่นทุกรูปแบบให้มีทิศทางที่เหมาะสมและเป็นธรรม คำนิยามที่สำคัญ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หมายถึง องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้ง พนักงานส่วนท้องถิ่น หมายถึง ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด พนักงานเทศบาล พนักงานส่วนตำบล ข้าราชการกรุงเทพมหานคร พนักงานเมืองพัทยา และข้าราชการหรือพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่กฎหมายจัดตั้ง ซึ่งได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้ปฏิบัติราชการ โดยได้รับเงินเดือนจากงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือเงินอุดหนุนจากรัฐบาล คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคล คณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีหน้าที่กำหนดหลักเกณฑ์และดำเนินการเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลในองค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์ประกอบ ได้แก่ ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดที่เกี่ยวข้อง 3 คน ผู้แทนองค์การบริหารส่วนจังหวัด 4 คน นายกอบจ. สมาชิกสภาอบจ. 1 คน ปลัดอบจ. ผู้แทนข้าราชการอบจ. 1 คน และผู้ทรงคุณวุฒิ 4 คน คุณสมบัติผู้ทรงคุณวุฒิต้องมีสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า 40 ปีบริบูรณ์ ไม่เป็นข้าราชการประจำ ไม่เป็นพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ไม่เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น และไม่เป็นเจ้าหน้าที่พรรคการเมือง ต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในจังหวัดนั้นติดต่อกันไม่น้อยกว่า 1 ปี วาระการดำรงตำแหน่ง ผู้แทนข้าราชการและผู้ทรงคุณวุฒิมีวาระคราวละ 4 ปี และอาจได้รับคัดเลือกอีกได้ การพ้นจากตำแหน่งของผู้ทรงคุณวุฒิอันเกิดจากได้จากดังนี้ เสียชีวิตลาออกเป็นบุคคลล้มละลาย เป็นคนไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถ ขาดคุณสมบัติ หรือได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุด คณะกรรมการกลางข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีอำนาจหน้าที่กำหนดมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์ประกอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือรัฐมนตรีช่วยเป็นประธาน ปลัดกระทรวงมหาดไทย เลขาธิการกอพ.ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ อธิบดีกรมบัญชีกลาง อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ผู้แทนองค์การบริหารส่วนจังหวัด 6 คน นายกอบจ. 3 คน ปลัดอบจ. 3 คน และผู้ทรงคุณวุฒิ 6 คน การเปลี่ยนแปลงส่วนราชการ เดิมอธิบดีกรมการปกครองได้ถูกเปลี่ยนเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ตามพระราชกฤษฎีกาแก้ไขบทบัญญัติให้สอดคล้องกับการโอนอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมพุทธศักราช 2545 การบริหารงานบุคคลในเทศบาล มีคณะกรรมการพนักงานเทศบาลร่วมกันคณะหนึ่งในแต่ละจังหวัด ทำหน้าที่บริหารงานบุคคลสำหรับเทศบาลทุกแห่งในจังหวัดนั้น และมีคณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาล กอทจ.ทำหน้าที่กำหนดมาตรฐานกลางเช่นเดียวกับกอจจ.การบริหารงานบุคคลในองค์การบริหารส่วนตำบล มีคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลร่วมกันคณะหนึ่งในแต่ละจังหวัด ทำหน้าที่บริหารงานบุคคลสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งในจังหวัดนั้น และมีคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบล กออบต.ทำหน้าที่กำหนดมาตรฐานกลางเช่นเดียวกัน การบริหารงานบุคคลในกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา กรุงเทพมหานคร การบริหารงานบุคคลเป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการกรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา มีคณะกรรมการพนักงานเมืองพัทยาทำหน้าที่กำหนดหลักเกณฑ์ และดำเนินการเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของพนักงานเมืองพัทยา โดยให้นำหลักเกณฑ์ของคณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาลมาใช้บังคับโดยอนุโลม คณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น จัดตั้งขึ้นเพื่อกำกับดูแลการบริหารงานบุคคลของพนักงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกรูปแบบให้มีประสิทธิภาพ องค์ประกอบ ประธานที่ได้รับการคัดเลือกกรรมการโดยตำแหน่ง 6 คน เลขาธิการกอพ.เลขาธิการสภาพัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ ปลัดกระทรวงการคลัง ปลัดกระทรวงมหาดไทย อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ผู้ทรงคุณวุฒิ 5 คนที่คณะรัฐมนตรีแต่งตั้ง และผู้แทนคณะกรรมการกลางของแต่ละประเภทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำนาจหน้าที่ กำหนดมาตรฐานกลางและแนวทางในการรักษาระบบคุณธรรมเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล โดยเฉพาะการแต่งตั้งและการพ้นจากตำแหน่ง รวมถึงโครงสร้างอัตราเงินเดือนและประโยชน์ตอบแทนอื่น นอกจากนี้ยังกำหนดแนวทางการพัฒนาการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น ส่งเสริมการศึกษาและวิจัย ให้คำปรึกษาและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การแก้ไขความขัดแย้ง หากการกำหนดมาตรฐานทั่วไปของคณะกรรมการกลางข้าราชการ หรือพนักงานส่วนท้องถิ่นขัดแย้งกับมาตรฐานกลางของกอท.หรือมีข้อโต้แย้งระหว่างกันกอท.มีอำนาจสั่งให้แก้ไขหรือสั่งระงับการใช้หลักเกณฑ์การบริหารงานบุคคลได้ หากไม่ดำเนินการภายในเวลาที่สมควรหรือจะเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง การจำกัดค่าใช้จ่ายด้านบุคคล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะกำหนดเงินเดือน ประโยชน์ตอบแทนอื่น และค่าจ้างของข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่น และลูกจ้างที่นำมาจากเงินรายได้ที่ไม่รวมเงินอุดหนุนและเงินกู้หรือเงินอื่นใดสูงกว่า40%ของเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ได้ บทเฉพาะกาล ผู้ที่เป็นข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่น หรือลูกจ้างประจำอยู่ก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ให้ยังคงเป็นต่อไป โดยได้รับเงินเดือนหรือค่าจ้างและสิทธิประโยชน์เช่นเดิม การจัดตั้งคณะกรรมการตามพระราชบัญญัตินี้ ให้ดำเนินการภายใน1 ปีนับแต่วันที่กฎหมายมีผลบังคับใช้ ในระหว่างที่ยังไม่มีการกำหนดมาตรฐานกลางหลักเกณฑ์ หรือวิธีการปฏิบัติเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลตามพระราชบัญญัตินี้ ให้กฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับประกาศ หรือคำสั่งเดิมที่ใช้บังคับอยู่ยังคงใช้บังคับต่อไปเท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับพระราชบัญญัตินี้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จ่ายเงินเดือนประโยชน์ตอบแทนอื่น และค่าจ้างไม่เป็นไปตามมาตรา 35 ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามที่กำหนดภายใน 5 ปี นับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ในระหว่างที่ยังมิได้จัดตั้งสำนักงานกท.ให้กรมการปกครองรับผิดชอบปฏิบัติหน้าที่เท่าที่จำเป็นไปพลางก่อน โดยสรุป พระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2542 เป็นกฎหมายที่สำคัญยิ่งในการปฏิรูปการบริหารงานบุคคลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้เกิดความเป็นอิสระมีมาตรฐานและเป็นธรรมควบคู่ไปกับการควบคุมด้านการเงิน เพื่อให้เกิดวินัยทางการคลัง การทำความเข้าใจในกฎหมายฉบับนี้ จะช่วยให้ทุกท่านสามารถปฏิบัติหน้าที่และบริหารงานบุคคลได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจในการอบรมครั้งนี้ หวังว่าความรู้ที่ได้รับในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานของทุกท่านต่อไป หากชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ